สวัสดีครับ ผมนายสิทธิศักดิ์อินแสง เป็นพนักงานบริษัทฟีนมาร์ทวันนี้ได้รับมอบหมายมาติดตั้งกังหันน้ำโซลาร์เซลล์ครับ อยู่ที่บ้านเลขที่ สิบสี่ทับสี่ตำบลห้วยขวาง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมครับ พอดีบ่อน้ำเกิดการเน่าเสียปลาตาย เจ้านายเลยให้มาติดตั้งตัวกังหันน้ำโซลาร์เซลล์เพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำทำให้ปลากับน้ำสะอาดขึ้นครับ และที่สำคัญคือไม่ต้องเสียค่าไฟเลยสักบาทเดียว เพราะว่าใช้พลังงานแสงอาทิตย์กับ แสงโซลาร์เซลล์เพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำแล้วก็ระบบน้ำหมุนเวียนดีขึ้นครับ ใช้ดีที่ใช้ดีและติดตั้งนี่เพราะว่ามันประหยัดไฟไม่ต้องเสียเงินสักบาทขอบคุณครับ